สวัสดีตอนสายๆนิดๆครับ วันนี้ก็มาที่เขื่อนนะครับ เขื่อนลำปะทาวครับ อำเภอเชียงคอครับ อยู่บนเขาครับ มาเดินดูมิ้มแล้วก็ดูผึ้งครับ บ้านญาติครับ ก็เจอผึ้งไว้เยอะครับ แต่ยังไม่ไปดูครับ มันยังเหลืออยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับ มาเดินหามิ้มก่อนครับ มิ้มเยอะครับแถวนี้ครับ รอชมคลิปกันนะครับ มาแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายตอนเห็นครับ ดูก้อนน้ำครับ สวยมากครับ ใหญ่อูมมากครับ น้ำดอกลำไยครับแถวนี้ครับ ดอกยางพารา ไปครับ ไปดูอีกรังหนึ่งครับ น้องตีข้างนอกครับ แต่ไม่ได้ถ่ายเหมือนกันครับรังนั้น สวยๆครับ ไปครับ ผลงานน้องชายครับ สองรัง ก้อนน้ำใหญ่มากครับ อันนี้อยู่กอเลยครับ ไม่ได้อยู่กิ่งครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ใหญ่ แต่ก็แพ็คใส่ถุงครับ ได้สามรังแล้ว เดินมาเจอต้นลำไยครับ ตัวกินดอกลำไยเต็มเลยครับ เดี๋ยวนั่งดูตัวนะครับว่าจะไปในทิศทางเดียวกันกับรังที่ผมเจอไว้หรือเปล่าครับ เยอะครับ เต็มเลยครับ แม่ผึ้ง ขอดูตัวกันครับ สวัสดีตอนบ่ายครับ มาตีผึ้งรังที่เจอไว้ครับ ผึ้งไม่ใหญ่เท่าไหร่ รังพอสวยๆครับ เกาะนานแล้วครับ ก้อนน้ำอาจจะดีอยู่นะครับ ไปลุ้นก้อนน้ำกัน ไปครับ รังไม่ใหญ่ครับ พอได้กินครับ ตัวอ่อนสวยๆครับ ก้อนน้ำก็โอเค ได้สักกิโลกว่าๆ ไม่มีที่ตั้งกล้องนะครับ แต่ไปดูข้างล่างแล้วกันครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ตัวเต็มเลยครับ ไปครับ ตัดไปดูข้างล่างแล้วกันครับ ก็น้ำสวย ขี่ผ่านครับ ว่าจะไปดูตาลครับ น้องชายเจอมิ้มครับ อันนี้รังแรกครับ รังเล็กๆครับ ก็น้ำดีครับ นู่นครับ น้องชายขึ้นอยู่นู่นครับ ไปดูรังของน้องชายครับ ครับ รังของน้องชายครับ กำลังตัดลงมา เท่าๆกันครับ ก้อนน้ำน่าจะสวยอยู่ครับ รอดูครับ นี่ครับ รังของน้องชายตีมาเมื่อกี้ครับ สวยเหมือนกัน รังไม่ค่อยใหญ่ครับ ไปครับไปดูตาลครับ แล้วก็ขี่หามิ้มตามแถบๆข้างทางไปเรื่อยครับ เจอก็แวะตีไปเรื่อยครับ ส่วนรังผึ้งที่ตีมาก็เอาใส่ถังแล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านนะครับ รอดูที่บ้านพร้อมๆกันเลยครับ อีกหนึ่งรังครับน้องชายเจออยู่ในกอไผ่ครับ รังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ น้องชายก็ว่าตีหมด ว่าแต่เจอครับวันนี้ตีอย่างเดียวครับ สะสมน้ำผึ้งเดือน 5ครับจะหมดเดือน 5แล้ว มองดูก้อนน้ำสวยอยู่ครับ เดี๋ยวรอ ให้น้องชายตัดมาให้ดูครับ นี่ครับน้องชายได้ลงมาแล้วครับ รัง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ก้อนน้ำสวย ไปครับเดินหาในป่านี้ ต่อครับถ้าไม่เจอก็จะไปขึ้นตาลแล้วครับหนึ่งรังครับ ในกอไผ่ครับดำๆนะครับ นี่ครับ ขึ้นไปดูกันบนกอไผ่ครับ รังสวยอยู่นะครับ แต่ว่าไปลุ้นน้ำครับ ก็น้ำโอเคอยู่ครับ ช่วงนี้มันเดือน 5ครับปลายเดือน 5ไปครับไปขึ้นตาลครับ
งานครับ ทั้งที่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายครับ ก้อนน้ำเต็มเลยนะครับรังนี้ ออกไปครับ ส่วนรังนี้มีแต่ก้อนน้ำครับ ไว้คั้นน้ำครับนี่รัง ก้อนน้ำใหญ่ครับสวยครับรังนี้ รังนึง ข้างล่างอีกครับ อันนี้ก้อนน้ำผึ้งนะครับยังไม่ได้คั้นครับวันนี้ ยังไม่มีเวลาครับ ไปแวะขึ้นตาลแล้วก็มาผ่าตาลให้ลูกค้า ก้อนน้ำครับ รังผึ้งครับตัวอ่อน อันนี้ก็รังมิ้มข้างล่างอีก ก็ได้พอได้กินครับไม่ได้เยอะครับมัน สดๆครับตัวมัน ตัวยังเดินอยู่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับวันนี้ก็ พอได้อยู่ได้กินครับมันๆอยู่ ลูกค้าสั่งไว้ครับตอนนี้ มีเจ้าของหมดแล้วครับ ขึ้นมาส่งตาลครับก็ เอาแช่ตู้ไว้แช่ตู้ไว้ครับ ไว้ให้ลูกค้าครับ รังสวยๆทั้งนั้นครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ